ความรู้สึกแย่จากความคิดของตัวเองยายจ๋าขอฝากบอกคอมเมนต์นี้นะคะ อย่าด้อยค่าตัวเองด้วยความรู้สึกของตัวเอง วันนี้คุณอยากให้คนอื่นเห็นคุณค่า แม้กระทั่งตัวคุณแท้ๆยังไม่เห็นค่าของตัวเอง แล้วเขาเล่าใครเล่าจะให้ค่านะ ไม่ว่าเจอทุกข์หรือสุขหนึ่งสิ่ง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคำพูดแต่ละคำที่เราว่าตัวเองไม่เก่งไม่มีความสามารถทำอะไรก็แย่ๆคำเหล่านี้เป็นคำคิดลบที่เจ็บปวดในหัวใจ และก็หาทางออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเปรียบเทียบและมองว่าวันนี้ฉันมีอะไรนะพรุ่งนี้ฉันต้องเปลี่ยนใหม่ให้กับตัวเอง เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนภาคปฏิบัติเปลี่ยนการกระทำและจงภูมิใจในตัวเอง เด้อสาวนะคอมเมนต์แย่ๆด้อยค่าเจ้าของบ่เอาเด้ทุกคนมีความเก่งความสามารถในตัวในแบบของเฮาอยู่ที่เฮาลุกขึ้นสู้ และไขว่คว้ามันจริงหรือเปล่า คนที่สำเร็จหรือว่าคนที่เขาได้เขาดี เขาดิ้นรนขนาดใดเขาผ่านอันหยังมาแด่นะคะกว่าสิเห็นเขาเลิศเลอหลาลาได้ในวันนี้เด้อ เพราะฉะนั้นเจ้าของยังบ่ได้เริ่มต้น อย่าฟ้าวด้อยค่าเจ้าของจ้า